มา ต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนจะไป เก็บโฟมก่อน มันขึ้นไม่ได้หรอก ไม่ใช่มันขึ้นไม่ได้ มันผ่านไม่ได้เนี่ย นี่เรานั่งโฟมอยู่ อันนี้หญ้า นี่อันนี้ขา เอามาร่มๆหน่อย อ่ะ จากคลิปที่แล้ว จะบอกว่า ผักดิฉันมันไม่ตายนะคะทุกคน มันตัดได้ค่ะ มันขายได้ แล้วก็ตัดขายไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะ แต่ทีนี้ว่ามัวแต่ไปทำผักใหม่อยู่ มัวแต่ไปดำผักใหม่ ก็เลยลืมถ่ายเนาะ ซึ่งหญ้า อันนี้ขี้กระอ้วนี่มันขึ้นใหม่นะ ตอนแรกอะที่ขึ้นน้ำแล้วอะมันไม่มี แต่ทีนี้ว่ามันมันมีแดด มันมีฝนเนาะ มันก็ขึ้นมาใหม่ แต่มันก็ไม่หนาเหมือนรอบที่แล้วเนาะ แต่ขี้กระอ้วมันบ่ตาย ขี้กระอ้วไม่ตายนะคะทุกคน ไม่แห้งอ่ะง่ายๆ แล้วก็อันนี้ นี่ อันนี้ก็ไม่ตาย นี่ มันยังติดอยู่นะ แต่มันก็บางลง แต่มันไม่ตายทั้งหมด ขี้กระอ้วนี่ก็เหมือนกัน เนี่ย มันก็แห้ง แต่มันไม่ได้แห้งทั้งหมด ส่วนผัก ผักก็ยังน่าเกลียดเหมือนเดิม อันนี้คือใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะดูดิ ผักน่าเกลียดมากเลย ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ฉีดยาไปแล้ว รอบสอง รอบแรกฉีดยาไปแล้วใช่ป่ะ หลังจากที่ฉีดยาหญ้าใช่ป่ะ แล้วก็ขึ้นน้ำแล้วก็ อุ๊ย ก็รอบ แล้วก็ฉีดยาใช่ป่ะ ฉีดยา อ๋อ ยานอน ยาเชื้อรา แล้วก็พวกฮอร์โมน ประมาณนี้ แล้วก็มันก็เนี่ยประมาณนี้แหละ ก็ได้ประมาณนี้ นี่คือมันเป็นเชื้อรา แบบนี้คือฉีดแล้วมันก็ไม่หายนะ ต้องรอมันผัดใบอย่างเดียว มันผัดใบยังไง ก็คือ ใบแบบนี้มันจะอยู่ข้างล่างใช่ปะ นี่ มันจะอยู่ข้างล่าง มันจะอยู่ มันจะอยู่เป็นใบตีนแบบนี้ แล้วมันก็จะ ยืดออกมาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะหายนะ ตรงยอดมันไม่เป็น นี่ มันก็จะเหลือตรงโคนเอาง่ายๆ มันผัดใบร้อยมันผัดใบ เนาะ เชื้อราก็ยังอยู่ วันนี้วัน วันนี้ วันนี้ วันนี้วันที่ อ๋อ วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูก่อน วันนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองตุลาหกแปด วันนี้เมื่อเช้าก็เพิ่งฉีดยาไป เหมือนเดิม ชุดเดิม น่าจะเพิ่มพวกฮอร์โมนเข้าไปอีกอะเนาะ เพราะว่านี่เขาก็ประกาศหนาวแล้ววะ หรือยังไม่ประกาศ นี่ฝนน่าจะหมดแล้วนี่เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้ประมาณสิบโมงแล้วแดดก็แรงแล้ว ตกลงว่า ผักบุ้งไม่ตายตัดขายได้นะจ๊ะเพราะว่าตัดไปแล้วรอบนึงที่เห็นแพมๆอยู่ยอดเนี่ยนะคือจะตัดรอบที่สองหลังจากฉีดยา ถามว่ามันมียอดตายว่ามันก็มียอดตายเนาะแต่ว่ามันบ่หลายอันยอดใดมันตายเฮาเฉาะถิ่มนะจ๊ะ หรือว่าถ้าเจอยอดใดที่มันสั่นแต่มันโดนยามันบ่ตายเฮาก็ถิ่มไว้ก่อนเดี๋ยวมันยาวออกมามันก็ก็ตัดได้คือเก่าเนาะ อ่าจังเสีย เนี่ยคือบ่ตายนี่คือบ่ได้ถอนเนี่ยเนี่ยยังติดดินอยู่ นี่ยังติดดินอยู่ นี่คือยังบ่ได้ถอนอันนี้คือต้นที่มันบ่ตายฟึ นี่คือต้นที่มันบ่ตาย มันก็ยังมีต้นที่มันบ่ตายแต่มันก็ตายสังเกตท้องน้ำจะบ่ค่อยมีแล้วเนาะ อ๋อ อืม ถ้าต้นที่มันตาย เอาง่ายๆมันมันตายแหละทุกคน แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยที่เก็บมาเนี่ยก็คือที่มันอยู่ในแถว เนาะพอเฮาฉีดยาหญ้าเข้าแถวผักบ่ได้เนาะนี่เฮาก็มาเก็บออกจากแถวมัน ท้องน้ำนึงก็จะได้หญ้าประมาณนี้อุยุอะยะประมาณนี้ เนาะ แล้วก็ หญ้าบางส่วนตายบางส่วนบ่ตายอันใดบ่ตายเฮาก็เอามาตามเก็บ นี่อันนี้อันนี้บ่ได้ติดน้ำอันนี้คือเฮาตัดผักไปเฮาได้ออกไปนำเนาะได้แล้วก็โยนส่วนมากที่เห็นอยู่ข้างๆเนี่ยที่เห็นหญ้าอยู่ข้างๆนี่ ที่เห็นอยู่ข้างๆนี่เนาะต้นหญ้าเนี่ยแบบเนี้ยคืออันนี้อันนี้ ตัดผักไปนำแล้วก็ดึงออกมานำเนาะดึงออกมาจากในแถว นี่ดึงออกมาแล้วก็โยนออกมาข้างๆไว้จังซี่เนาะแล้วเราก็มาตามเก็บทีหลังเพราะว่า เพราะว่าหญ้าอันเนี้ย มันคล้ายๆผักบุ้งอ่ะ คือเราถอนแล้วเราถอนแล้วแต่เราเอาถิ่มไว้น้ำคือเก่าแบบนี้มันก็ติด มันติดแล้วมันก็ออกดอกได้ คือมันบ่ตายอะถ้าเราบ่เก็บขึ้นไปตากให้มันแห้งเนี่ยมันออกดอกขาวๆเนี่ย อันนี้คือต้นผักปอดเนาะ นี่คือต้นผักปอดแต่ดิฉันเรียกต้นฟองน้ำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีฟองน้ำขาวๆขึ้นมา เนี่ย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 มันจะมีฟองน้ำขาวๆขึ้นมาแบบตัวนี้ นี่มันจะเป็นฟองน้ำเดี๋ยวสักพักพอมันแก่จัดๆมันจะเป็นฟองน้ำหุ้มตามข้อตามลำต้นมัน นี่ออกดอกออกดอกทุกต้นแล้ว เบ้ย มันเก่งนะเนี่ย ได้ทิ้งไว้จะจะเป็นอาทิตย์แล้วมันยังสามารถออกดอกได้ คือถึงเธอจะดึงฉันทิ้งแต่ฉันสามารถสังเคราะห์แสงได้ รากฉันสามารถกินน้ำได้อย่างนี้บอก อุ๊ยเก่งคักเนาะ อันนี้คือเอิ้นต้นผักปอด อันนี้ผักบุ้งแดงเก็บทิ้ง แล้วก็ จะมีบัวที่ไม่ตายเพราะว่าบัวมันเป็นหัว นี่ ถ้าเราเจอบัวอย่างนี้เราก็จกหัวมันออกนะเอาไว้ไม่ได้อะพอพอมันต้นใหญ่แล้วมันจกไม่ออกมันต้องใช้มีดเฉือน เนี่ยหัวมัน เนี่ยแค่นี้เอาออกให้มันเกลี้ยง อันนี้ยังต้นเล็กอยู่ส่วนมากบัวมันจะอยู่มันจะอยู่ข้างในแถวผัก หรือว่าริมริมเนี่ย แต่ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยฉีดก็ไม่ตายนะมันแค่เป็นใบเหี่ยวๆแต่มันไม่ตาย แล้วก็จะมีหญ้าอันนี้ หลักๆมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ มีบัว มีผักปอด มีต้นผักตบ ผักตบอยู่นี่เขาจะเอิ้นขาเขียดเนี่ย ต้นแบบเนี้ยใครได้เคยเห็น เนี่ยเขียวๆเนี่ย เนี่ยขึ้นเต็มเลย อันนี้ขึ้นใหม่ แต่อันนี้ได้ไม่ยาก นี่ได้ง่าย อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ เนี่ย เดี๋ยวล้างก่อน เนี่ย อันนี้เต็มเลย ต้นเล็กๆเล็กๆเนี่ยใบใบเท่านี้เยอะมาก เนี่ยเนี่ยใบเท่านี้กำลังลอยเต็มน้ำเลยเนี่ย ซึ่งมันมันได้ไม่ได้ ถ้าถ้ามันใบเล็กแบบนี้ ดึงแล้วมันขาด ถ้าอยากให้มันเกลี้ยงก็คือเขาต้องดึงหัวมันออกมาแบบนี้เนาะ อ่า หมดแล้ว เหลืออีกเหลืออีกสามท้อง เดี๋ยวเอาไว้ทำพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะว่างงาน ก็ต้องมีงานทำทุกวันถึงจะได้ดูเป็นคนขยันเนาะ คือตกลงว่า ผักบุ้งไม่ตายนะ ผักบุ้งตัดได้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าผักบุ้งตัดได้ ผักบุ้งเป็นยังไง มันก็ดีแหละ แต่มันก็ไม่ดี ก็คือผักมันไม่งาม เนาะ คือผักมันไม่งาม คิดว่านี่ขึ้นใหม่ ก็ตอนแรกก็มีน้อยแล้ว ตอนขึ้นน้ำหลังจากที่ฉีดยาไป อ่ะ คลิปนี้มาสรุปกันนะคะว่า ผักยังอยู่นะ ผักไม่ตาย เสียหายน้อย ส่วนหญ้า หญ้าก็ตายบ้าง ไม่ตายบ้าง แต่ก็ยังดี เพราะว่ามันเหลือไว้ให้ได้ น้อยหนึ่ง เนาะ ก็คือหญ้า อ่ะ หญ้าตายสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามเก็บ นะจ๊ะ ส่วนสลาย หางกระรอกไม่ตายค่ะ ฟื้นคืนชีพ แล้วก็สลาย เอ้ย ไม่ใช่สลาย แล้วก็แหน แหนอันนี้ แหนอันนี้เฮียเอามาฝาก เนี่ย ไอตัวเฮีย ตัวเฮียวิ่งอยู่เนี่ยสองตัวสามตัวมันเอามาฝากนะ มันติดหลังมา มันติดหลังมาจากนู่นนู่นจากดงมะพร้าวข้างหลังนู่น แล้วมันก็ข้ามไปผักบุ้งแปลงใหม่มา แล้วมันก็มาแปลงนี้ แล้วมันก็เอามาฝากเรา แล้วก็ <laughs> เต็มบ่อเลยจ้า แหนแดง โอเค แต่คลิปหน้าจะมาบอกว่า ทำไมเราฉีดยาไปแล้ว หญ้ามันถึงไม่ตาย มันมีสาเหตุนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยเด้อ คลิปนี้ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ นี่คือผัก หลังจากฉีดยา คือมันตัดขายได้นะจ๊ะ คือมันตัดขายได้ ส่วนยอดไหนที่มันโดนยา เราก็เฉาะทิ้งก็แค่นั้นเนาะ มันไม่ได้โดนทุกยอด อันนี้ส่วนมากมันก็จะเป็นยอดเลื้อยและยอดกลางมันไม่ค่อยมี แต่รอบนี้ยอดเล็กมาก เพราะไม่ได้ใส่ปุ๋ย แต่ใดๆแล้วคือตัดขายได้นะจ๊ะ นี่ มันก็ยังมีขี้กระวัวอยู่นะ แต่